ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีกรมเจ้าท่า เป็นหน่วยงานภายใต้กรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม ก่อตั้งมากว่า 50 ปี มีภารกิจสำคัญในการจัดการศึกษาและฝึกอบรม เพื่อผลิตและพัฒนาบุคลากรด้านพาณิชยนาวี ให้มีความรู้ความสามารถ และความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ รองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมเดินเรือทั้งในประเทศและต่างประเทศ จัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานสากล STCW 2010 เปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรี สาขาวิทยาการเดินเรือ และสาขาวิศวกรรมเครื่องกลเรือ รวมถึงหลักสูตรอบรมระยะสั้นกว่า 40 หลักสูตร อาทิ หลักสูตรนายประจำเรือ หลักสูตรลูกเรือเข้ายาม และหลักสูตรอบรมสำหรับคนประจำเรือ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรในทุกระดับชั้น การเรียนการสอนมุ่งเน้นทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติด้วยระบบที่ทันสมัยเช่น ห้องปฏิบัติการ ห้องฝึกจำลองการเดินเรือ และห้องเครื่องเรือ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากสถานการณ์เสมือนจริง เพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงาน และยกระดับมาตรฐานคนไทยสู่เวทีอุตสาหกรรมเดินเรือระดับโลก นอกจากนี้ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวี ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณลักษณะด้านภาวะผู้นำ วินัย และการทำงานเป็นทีม ผ่านกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อให้นักเรียนเดินเรือพาณิชย์เติบโตอย่างสมบูรณ์ทั้งในด้าน Hard Skill และ Soft Skill ผู้เรียนทุกคนจะได้ผ่านการฝึกภาคทะเลบนเรือพาณิชย์มาตรฐานสากล ซึ่งเป็นประสบการณ์สำคัญก่อนก้าวสู่วิชาชีพนักเดินเรืออย่างแท้จริง ด้วยการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีกรมเจ้าท่า ยังคงมุ่งมั่นในการสร้างบุคลากรคุณภาพ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจ และความมั่นคงทางทะเลของประเทศอย่างยั่งยืน ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีกรมเจ้าท่า สร้างคนคุณภาพสู่ท้องทะเลโลก